สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมนะครับอาจารย์ธราดลแสงสุขอีกครั้งนะครับในรายวิชา PSA สองศูนย์เจ็ด ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเปรียบเทียบนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่เราคุยกันต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของประเด็นนะครับในการศึกษาเชิงเปรียบเทียบนะครับประเด็นแรกที่เราพูดถึงไปก็คือเรื่องของภูมิหลังทางประวัติศาสตร์สังคมแล้วก็ภูมิศาสตร์สัปดาห์นี้เราก็จะมาพบกับเรื่องของประเด็นอื่นๆที่เราจะพูดถึงในเรื่องของการศึกษาการเมืองการปกครองในเชิงเปรียบเทียบอันแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของระบบการเมืองของแต่ละประเทศระบอบการปกครองของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของอุดมการณ์นะครับเรื่องของทัศนคติเรื่องของความเชื่อทางการเมืองที่เป็นกระแสหลักในประเทศนั้นๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของความเป็นมานะครับประวัติศาสตร์ในเรื่องของระบบสังคมในเรื่องของอาชีพของคนส่วนใหญ่มันก็จะส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อเรื่องของอุดมการณ์ที่จะหล่อหลอมสังคมนั้นๆให้เชื่อในการปกครองในระบอบใดระบอบหนึ่งยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันนี้นะครับระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยก็ถือเป็นกระแสหลักในระบอบการปกครองของโลกนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยประเทศส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยร้อยละเก้าสิบปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับก็จะมีประเทศที่ปกครองในระบอบอื่นอยู่บ้างนะครับแต่ก็เป็นจำนวนน้อยนอกจากเรื่องของอุดมการณ์ทัศนคติเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของระบบที่เกี่ยวข้องกับการเมืองระบบอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นกระบวนการในการเลือกตั้งนะครับพูดถึงเรื่องของที่มาของผู้นำทางการเมืองนะครับถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยผู้นำทางการเมืองก็จะขึ้นมาสู่อำนาจด้วยการเลือกตั้งนะครับในเรื่องของพรรคการเมืองและกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆนะครับเราก็ไปดูว่าที่มาที่ไปนะครับของพรรคการเมืองของแต่ละประเทศเนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับมีอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไรนะครับของแต่ละพรรคยกตัวอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกานะครับหรือในอังกฤษเนี่ยนะครับพรรคการเมืองก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มชนชั้นที่ชัดเจนอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพรรครีพับลิกันนะครับก็เป็นตัวแทนของกลุ่มชนชั้นสูงของสังคมนักธุรกิจนักลงทุนนะครับ ในขณะที่พรรคเดโมแครตก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มชนชั้นล่างนะครับคนชนใช้แรงงานนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับอังกฤษเช่นเดียวกันนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของแนวคิดทางการเมืองรวมถึงแนวทางในการกำหนดนโยบายของประเทศนั้นๆนะครับเราก็ไปดูว่ากระบวนการในการที่จะดำเนินการในเรื่องของนโยบายของแต่ละประเทศเนี่ยมีกระบวนการที่เหมือนกันนะครับหรือแตกต่างกันอย่างไรมีหน่วยงานใดนะครับมีฝ่ายใดนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนอกจากนี้สิ่งที่ต้องพิจารณาเป็นประเด็นต่อไปนะครับก็คือเราจะต้องพิจารณาว่าระบอบการปกครองนั้นเนี่ยสามารถที่จะสะท้อนความคิดและพฤติกรรมทางการเมืองของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นได้หรือไม่เพราะในบางประเทศนะครับเขาบอกว่าระบอบการปกครองเนี่ยเป็นเพียงแค่แนวคิดหรือความต้องการของชนกลุ่มเล็กๆซึ่งเป็นชนชั้นปกครองจึงจะต้องพิจารณาอีกว่ามันมีแนวคิดเชื่อมโยงอะไรบ้างระหว่างกลุ่มผู้นำและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศก็คือทำไมชนชั้นนำถึงมีอำนาจในการที่จะกำหนดนโยบายแล้วนโยบายนั้นน่ะสามารถที่จะสนองตอบต่อความต้องการของประชาชนในประเทศได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นปัญหาของชนกลุ่มน้อยในอดีตที่ผ่านมานะครับกลุ่มชนกลุ่มน้อยที่มีชื่อเสียงก็ยกตัวอย่างเช่นชนกลุ่มน้อยชาวไอริชนะครับใน สหราชอาณาจักร หรือในปัจจุบันนี้นะครับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็คือเรื่องของชนกลุ่มน้อยในประเทศพม่า หรือปัญหากลุ่มคนที่มีความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่างกันนะครับเช่น เรื่องของความขัดแย้งระหว่างคนที่นับถือศาสนาฮินดูและศาสนาอิสลามในอินเดียเป็นต้น ประเด็นต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของการศึกษากลไกทางการปกครอง เราก็จะมาดูว่าแต่ละประเทศที่เราพูดถึงเนี่ยมีรูปแบบของรัฐบาลหรือรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างไร เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอย่างที่นักศึกษาทุกคนคงจะทราบนะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่กำหนดรูปแบบของโครงสร้างการปกครองของแต่ละประเทศ คือในรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดไว้เลยว่าประเทศนั้นๆเนี่ยจะปกครองในรูปแบบไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยของเราเนี่ยรัฐธรรมนูญของไทยเราเนี่ยฉบับปัจจุบันเนี่ยก็จะกำหนดไว้เลยว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแล้วก็รวมถึงโครงสร้างทางการปกครองอื่นๆฝ่ายนิติบัญญัติประกอบไปด้วยใครบ้างสสสวจำนวนกี่คนนะครับระบบการเลือกตั้งนะครับเรื่องของฝ่ายบริหารนะครับประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมาจากไหนอะไรยังไงนะครับเรื่องของตุลาการเรื่องของอำนาจทางตุลาการว่ามีที่มาและที่ไปอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้เรียนรู้ถึงรูปแบบของรัฐธรรมนูญในประเทศต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบข้อดีและข้อด้อยกับรัฐธรรมนูญของประเทศไทยเราได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการศึกษากระบวนการได้มาซึ่งรัฐบาลของแต่ละระบบ ณ ตอนนี้นะกระแสหลักนะครับอย่างที่บอกก็คือกระแสของระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยเองเนี่ยก็จะมีรูปแบบของอำนาจแล้วก็ที่มาโครงสร้างของการบริหารงานที่แตกต่างกันออกไปอีกสามระบบด้วยกันก็คือประชาธิปไตยแบบรัฐสภาก็คือยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา อีกรูปแบบหนึ่งก็คือระบอบประธานาธิบดีเป็นประชาธิปไตยเช่นเดียวกันแต่เป็นระบอบประธานาธิบดีประธานาธิบดีมีอำนาจสูงสุดก็ยกตัวอย่างเช่นประเทศที่เป็นรัฐรวมทั้งหลายนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นต้นแบบของการปกครองรูปแบบนี้แล้วก็แบบที่สามนะครับก็คือแบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีแบบนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสก็คือมีประธานาธิบดีเนี่ยเป็นประมุขแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะใช้อำนาจในการบริหารงานเนี่ยผ่านทางนายกรัฐมนตรีนอกเหนือจากเรื่องของที่มาของรัฐบาลแล้วนะครับเราก็จะมีการศึกษาเปรียบเทียบบทบาทขององค์กรต่างๆยกตัวอย่างเช่นองค์กรทางนิติบัญญัติองค์กรทางบริหารองค์กรทางตุลาการหรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระอื่นๆเราก็ไปดูซิว่าในระบอบต่างๆเนี่ยที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยแบบรัฐสภาแบบประธานาธิบดีหรือแบบกึ่งประธานาธิบดีเนี่ยโครงสร้างของฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการเนี่ยมันมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรื่องของการศึกษาการปกครองเปรียบเทียบเนี่ยสนใจอันต่อไปที่เราจะพูดถึงในการศึกษาเชิงเปรียบเทียบก็คือเรื่องของการวัดประสิทธิภาพของระบอบการปกครองต่างๆรวมถึงการหาข้อสรุปจากรูปแบบการปกครองที่ศึกษามาอันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของตัวเลขต่างๆเราก็จะไปดูซิว่าแต่ละประเทศที่เราพูดถึงเนี่ยมีประชากรเท่าไหร่มีดัชนีชี้วัดต่างๆอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จี ดี พี ผลผลิตมวลรวมของประเทศหรือรายได้ต่อหัวของประชากรหรือแม้กระทั่งดัชนีความสุขของประชาชนนะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบกันดูซิว่าระบอบการปกครองต่างๆนั้นน่ะมันมีผลชี้วัดในเชิงตัวเลขเนี่ยเปรียบเทียบกันได้อย่างไรเราก็ดูซิว่าเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยมันส่งผลต่อ จี ดี พี อย่างไร นะครับเรื่องของระบอบการปกครองต่างๆเนี่ยมันส่งผลต่อดัชนีชี้วัดความสุขของประชาชนอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเด็นอื่นๆนะครับที่เราสนใจศึกษาอีกหลายๆประเด็นนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของความมั่นคงเรื่องของพลังอำนาจของแต่ละประเทศก็มาดูซิว่าระบบการปกครองนั้นนะครับสามารถใช้ได้อย่างเหมาะสมหรือไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของศาสนาในเรื่องของอุดมการณ์ในเรื่องของการประกอบอาชีพอย่างไรเรามาดูซิว่าระบอบต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ตอบสนองความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่เพียงอย่างเดียวนะครับเราก็จะต้องมาดูด้วยว่าระบอบการปกครองนั้นๆเนี่ยมีความสนใจในการที่จะสนองความต้องการของเสียงข้างน้อยอย่างไรคือนอกจากจะพูดถึงเสียงข้างมากแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องพูดถึงกลุ่มที่เป็นเสียงข้างน้อยด้วยเช่นเดียวกันเพื่อให้สังคมนั้นสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุขลำดับต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของการจัดกลุ่มประเทศในการศึกษาถ้าเราจะแบ่งประเทศในโลกนี้เป็นกลุ่มใหญ่ๆเราจะสามารถแบ่งได้เป็นสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมและปกครองในระบอบประชาธิปไตยด้วยนะครับอันนี้เราสามารถนับได้ว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็คือมีระบบเศรษฐกิจเป็นอุตสาหกรรมนะครับมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีฐานะทางเศรษฐกิจดีแล้วก็ระบบการเมืองเนี่ยมีเสถียรภาพก็ยกตัวอย่างเช่นประเทศในแถบยุโรปตะวันตกหรือสหรัฐอเมริกาแบบที่สองนะครับก็จะเป็นประเทศแบบที่ปกครองในระบอบสังคมนิยมซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศที่ยอมรับตัวเองว่าเป็นสังคมนิยมเนี่ยก็มีไม่เยอะละตอนนี้ก็มีที่นักวิชาการส่วนใหญ่เขาพูดถึงกันก็คือเรื่องของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับที่ปกครองในระบอบสังคมนิยมนอกจากนั้นก็จะเป็นประเทศที่เป็นเผด็จการไปเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเกาหลีเหนืออย่างนี้เป็นต้นประเภทที่สามก็คือประเทศในโลกที่สามนะครับหรือประเทศที่กำลังพัฒนาซึ่งประเทศกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีจำนวนประเทศมากที่สุดคือประเทศในกลุ่มนี้เนี่ยยังคงต้องพึ่งพาอาศัยประเทศอื่นหรืออาจจะเคยเป็นอาณานิคมของประเทศในประเภทแรกนะครับคือประเทศที่พัฒนาแล้วซึ่งประเทศกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระบบเศรษฐกิจก็ยังคงไม่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ระบบการเมืองเองก็ยังคงไม่มีเสถียรภาพเท่าที่ควรอันนี้คือการจัดกลุ่มประเทศนะครับเราก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับประเทศสังคมนิยมแล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาส่วนในเรื่องของการจัดกลุ่มระบอบการปกครองว่าการปกครองแบบไหนเนี่ยมีคุณลักษณะแบบไหนอาจารย์ก็ขออนุญาตยกรูปแบบการปกครองที่อริสโตเติลเนี่ยได้จัดประเภทหมวดหมู่เอาไว้ในความเห็นของอริสโตเติลนะครับที่อริสโตเติลเขาเสนอไว้เนี่ยเขาบอกว่ารูปแบบการปกครองโดยคนคนเดียวถ้าเป็นการทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น monarchy นะครับหรือระบอบกษัตริย์หรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับแล้วแต่เราจะเรียกแต่ถ้าการปกครองโดยคนคนเดียวที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอริสโตเติลบอกว่ามันคือระบอบการปกครองแบบทรราชนะครับหรือ tyranny กลุ่มที่สองนะครับคือการปกครองโดยกลุ่มคนถ้ากลุ่มคนนั้นน่ะทำเพื่อส่วนรวมนะครับทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอริสโตเติลบอกว่าการปกครองแบบนี้คือ aristocracy หรืออภิชนาธิปไตยแต่ถ้ากลุ่มคนนั้นทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวอริสโตเติลเรียกว่า oligarchy นะครับหรือคณาธิปไตยรูปแบบนี้เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับในขณะที่กลุ่มที่สามนะครับการปกครองโดยคนส่วนใหญ่ถ้า คนส่วนใหญ่นั้นทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อันนั้นคือ politics หรืออริสโตเติลใช้คำว่าประชาธิปไตยโดยชนชั้นกลางที่มีความรู้ความสามารถ หรือแปลเป็นภาษาไทยเขาใช้คำว่ามัชฌิมวิถีประชาธิปไตยนะครับก็คือประชาธิปไตยของชนชั้นกลาง แต่ในขณะที่การปกครองโดยคนส่วนใหญ่ซึ่งทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว เขาใช้คำว่า mob rule หรือพวกมากลากไป หรือการปกครองโดยคนส่วนใหญ่ซึ่งโง่เขลาซึ่งแบบนี้เป็นแบบที่อันตรายอริสโตเติลบอกว่าถ้าการปกครองที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ก็คือ monarchy ก็คือถ้าผู้ปกครองคนเดียวนั้นน่ะมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรม รูปแบบนี้จะทำให้ประเทศเนี่ยพัฒนาไปได้มากที่สุด แต่เช่นเดียวกัน ถ้ามันจะเป็นการปกครองแบบที่จะไม่ดีที่สุด ก็จะเป็นการปกครองโดยคนคนเดียวเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นคนที่ไม่ดีไม่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับซึ่งก็คือแบบทรราชนั่นเอง ประชาธิปไตยเองเนี่ยหรือการปกครองโดยคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการปกครองที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดผลเสียได้น้อยที่สุด เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ต้องการที่จะทำให้ประเทศชาติให้สังคมเนี่ยพัฒนาอาจจะมีบ้างนะครับที่บางคนเนี่ยที่มีอำนาจขึ้นมาแล้วมีความเห็นแก่ตัว แต่ในขณะเดียวกันเราก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสามารถดึงเอาเสียงจากคนที่ไม่ดีเนี่ยทำให้เป็นเสียงที่ดีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับโลกก็ถึงต้องยอมรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยว่าเป็นระบอบการปกครองที่น่าจะดีที่สุดณปัจจุบันนี้ ซึ่งในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันอาจจะมีการคิดค้นระบอบการปกครองใหม่ขึ้นมาที่มันอาจจะดีกว่าประชาธิปไตยก็ได้ และเมื่อนั้นเนี่ยโลกก็จะเปลี่ยนไปเป็นการปกครองแบบที่ดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ